ไป ไม่กลัวผี
ไม่กลัวผีอะเนี่ย
ไหนอะ วันดี โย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 ่บายบายสวัสดีค่ะ ไอปิดแมสด้วยนะลูกนะ เรียนนี่ก็ผมอีก เก้าเองเก้าไม่ทันไรเชือกรองเท้ายังหลุดแล้วน่ะ แล้วอ้วกแก้ว
ที่ฟังคำสั่งของหัวหน้านะครับ สั่งหมดจัดแถว
หมดจัดแถว
หัวหน้าตั้งศอกซ้ายแล้วเห็นไหมแสดงว่าหัวหน้ารู้ ตั้งศอกซ้าย ตั้งศอกซ้ายแล้วดันเพื่อนไป ระยะห่างหนึ่งช่วงศอกเนี่ย ตั้งศอกซ้าย ฮะ ตั้งศอกซ้าย คนหลังไม่ต้องตั้ง มีสองอย่างการฝึกคำสั่งจำไว้นะถ้าเขามีคำสั่งให้เราเราก็บอกคำสั่ง ถ้าเราไปเข้าฐานแล้วก็บอกได้รับการฝึกมีสองอย่างนะหัวหน้าจำไว้นะ แล้วก็เอามือลงถอยหลังไปหนึ่งก้าวแล้วมือขึ้นมา เอามือลง
หมดเอามือลง
ระเบียบครับ
เอาระเบียบพัก
เอาระเบียบครับ มองมาด้านหน้าอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงตาโตมองมาด้านหน้า
ตั้งแต่มา
อะไรวะแม่
แก้มเดินเร็วๆมาตอบป๊อปแก้ม ตอบป๊อป จำไว้ว่าเป็นอย่างนี้ตลอดไป อยู่ข้างหลัง เอานักเรียนเจอแล้วเขาบอกว่าให้ไหว้ด้วย
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไปไหนอะ
แอบ
เดินแถวเดียวเดินให้ตรงเพื่
อนที่เดินให้ตรงเพื่อนที่คุณจะไปย่ำ
Happy birthday Happy birthday
ตรงนี้ตรงนี้เอามานี่ผู้หญิงมานี่
คนหน้าเหรอ เรียงไป
ยกขึ้นยกขึ้นดันไปดันไปดันเพื่อนไปผิดข้าง ดันไปดิลูกจะได้ไม่ติดกันขยับออกไป
พอแล้วรอทั้งหมดแถวตรง
หมดแถวตรง
ก้าวขามาก้าวหนึ่ง วัทยาครับ
วัทยาครับ
ลูกเสือ
ลูกเสือหมู่ที่ 4พอจะได้รับความฝึกแล้วครับ
โอเค มือลง
มือลง
ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ขยับมา
ร้อนร้อนขยับเข้าไปลูก
ขยับมา
ไปที่เดินเข้าไปหาท่านน่ะเดินเข้าไปหา
ขยับมา
อ้าว นักเรียนพวกนี้จะไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนบอกก่อน
ไปเข้าไปลูกเสือครับ
ขยับมาสิขยับมาสิ
เดินมาเสียงดังเลย
มา เอานั่งลง
นั่งลง
เป็นอะไร
อ้าวขอพรก่อนที่จะไปนั่งลงลูก
แล้วนั่งลงยองยองนั่งยองยอง
นั่งได้
นั่งยองยอง
ที่ผมนั่งมันมีหนาม
เออ
ก็ไม่ต้องไปเบียดเขา
เดี๋ยวให้ใครวะ ใครเป็นหัวหน้า
กัปตันให้กัปตัน
กัปตันไปถวายของ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
พวกเราเข้ามาถวายของแล้วออกมาให้เขาเห็นหน่อย
เอออ่ะ
อ้าวพนมมือพนมมือ
พนมมือ
พนมมือ
รับพร
รับพร
ครับ ขอให้ลูกเสือ ลูกเสือหมู่ไหน
เฮ้ย
โดนเปีย
อ่ะทุกคนเยอะ
ร้องเพลงหน่อยดิ ร้องเพลงร้องเพลงให้ข้าฟังหน่อย เพลงอะไรก็ได้มา
ร้องให้ฟังเพลงหนึ่ง
สบา1 2 3
ลำด้วยลำด้วย
ลำด้วย
ยกมือยกมือ
ลุงแก่ครับ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นลุงแก่ครับลุงครับไปทางไหนครับลุงยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ เฮ้ยลุงครับ เอาไปทางนู้นครับครับครับจับไปครับลุงแก่ อย่าไปพูดอย่างนั้นไปครับลุงแก่ กูปั้นไม่เนียน กูปั้นอยู่ในพุ่มไม้ เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า เย่มาเลยนะแน่ กูเปิ้ลไม่ได้กินผมหรอกผมรู้เซน ผมมีเซนส์ในมอง
ลืม ก้าวชิดก้าว
มาใกล้ๆกำแพง มาใกล้กำแพง
ก้าวชิดก้าว ค่อยๆไป
เหยียบที่ไม้อันใหญ่สิลูก เหยียบไม้ไผ่ไม้ไผ่มันหัก
เหยียบไม้จริง
เหยียบต้นไม้
กลัวกลัว
เหยียบท่อนใหญ่
ท่อนใหญ่ๆนะ มันระวังมันลื่นเพราะมันโดนโคลนมาหลายคนแล้ว
กลัวสะพาน ไปหมดเลยนะ
ก้าวชิดก้าว
ยิ่งจะลื่นเลยตอนเนี้ยเอาจะจับตรงนั้นทำไมจุดสำคัญเนี่ย
ไปค่อยๆไป
เกือบไปแล้วมัน
ก่อน ยิ้มหวานก่อน อ่ะนะ
มาที่กำแพงเฮ้ย
เอาก้าวชิดก้าว
อันใจเย็นลูก
ก้าวชิดก้าว
ถึงแค่ขั้นนี้แล้วก้าวเข้ามา
เหยียบไม้อันใหญ่ไว้
อีกขั้นหนึ่งก้าวมาที่ปูน
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปใจเย็นให้เพื่อนไปห่างๆก่อน ก้าวชิดก้าวเอาไป
มาใกล้กำแพงมาที่กำแพง
จับไว้
ตั้งแถวก่อนเร็วตั้งแถวเหมือนตอนเวลานั้น เดี๋ยวมีลูก ขยับมาขยับตามมา ขยับตามมาค่ะ
นั่งลง
เกิดอยู่ดีมันก็ตามมาเดิน
อ่ะ
เงยหน้าขึ้น
โดด
โดดขึ้น ลงก่อนสิลูก
นั่งลงก่อน
หนึ่ง สองสาม
พูดให้จบ
พูดให้จบก่อน
พูดให้จบก่อน
ปาก
จงทำดีจงทำดีจงทำดี
ลดมือลงข้างหนึ่ง
จะทำดีที่สุดทำดี จะทำดี
ล้อม น่ะอังเปาอ่ะ
อังเปา
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหายรักสมัคร คิดไทยที่รักสงบ แต่ ธรรมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามา มิ
สงบนิ่ง สวมหมวก
เสือน้อยรักโลกนะคะ วันนี้เราได้มาปฏิบัติกิจกรรม เดินทางไกลแล้วก็ เข้าฐานนะคะของเราจะมีอยู่6ฐาน
มาเลยรอดเลย คุณครูไปก่อนเขาเลย
ห้องเรามีคนแพ้นะไม่มีตามแล้ว ทำเองกัน
มาเถิดมา เรามาร่วม ช่วยกันคิดทำ
เหมือนเป็นไล่ยุงให้เด็กไง
เพื่อนรักขอเชิญร่วม
แววไปไหนอ่ะแวว
เจอกันวันนี้สุขใจสบายดีหรือบอกมาหากเธอฉันเหงา หวานชื่นยิ้มยิ้มยิ้มยังยืนสดชื่นอุราอย่ามัวรอสดชื่นอุราอย่ามัวรออย่ามัวรอมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ย ทั้งเทศ
ไม่แพ้ใช่ไหม
รักกันไว้เถอะเราเป็นคนแดนไทย
เดี๋ยวยังไปยังไม่พอ มานี่กันมาเร็วออกมาออกมาใครอ่ะ ตูน ไป มาจ้าอะตอม อะไรวะ อะไรเขาร้องอะไร เขาร้องอะไรวะ
ความจริงใจ
ร้องเพลง
เร็ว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 
อย่า
อย่าเกียจค้านการทำงานนะพวกเรา
รำไปก่อน
พี่กวินใช่ไหมใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องพี่ห้องพี่นะพี่บอกไม่ใช่นี่ก็ห้องนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ดูน่ารักเลยอ่ะ แก้มป้าป้ายเป็นแมว ทองเปิดเนี่ยจำชื่อจริงไม่เคยได้จำนามสกุลได้ อย่าก้มสิพี่ อย่าให้ถอดหมวกเลยนะเจนนั้นอ่ะ โอ๊ยแป๊บนึงนะผมหักขาก่อนปวดขา มายังของอยู่ ให้ของอยู่ให้เมโครไว้
อย่าผลมาข้างหลัง ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้าดิดันเนี่ย
จับมือกันมา มือขวาไว้คารบกัน มือขวาไว้คารบกันยืดซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ จับมือกันไหม
ใช่เลย
อะไร
มันคือกบ ไม่มีอะไรอ่ะ น้ำมันเย็นลองกดลองควานไปที่ละลูก เอ้ยไม่ดู ล้วงซิมีอะไรขอลองอันนี้ ใจเย็นสิ อยากลองอันนู้นบ้างมันคืออะไรลองจับดูสิ อยากลอง
ไอ้สา เอานี้ให้หน่อยดิเก้าอี้ไม้อ่ะ นั่งเต็มตูด ขยับไปอีก
เมย์ระวังอ้วนนะ
ยกขาขึ้น
ไม่ใช่หวานน้อยนะ
แล้วก็นั่งเต็มตูด
เราสามารถส่งสัญญาณให้เพื่อนได้ว่า
ระยะหัก ระยะหัก ห้ามปล่อยมือ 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 ยกขาขึ้น
ดึงเข้ามาหาอก แล้วก็สอดออกไปตามนิ้วเลย นิ้วเราชี้ไปทางนี้แล้วก็สอดไปตามนิ้วเลยเนี่ย
ชี้
ไม่
ชี้อย่างนี้ ไป
ยายได้แล้ว
พาลงไป
นี่ยูกับยายได้แล้ว
พี่รอด
ถ้าเกิดป .4 ครูขาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เห็นนะ ใช่ไหม
เอาเลย
อุ้มอ่ะหนึ่งเนี่ยแล้วก็ขึ้นไป
แหวกตรงนี้ ดึงปลายออกไป นี่สอดเข้าเลยนิ้วชี้ไว้ดินิ้วชี้ไว้ สอดออกมา
เอามาแล้วก็เอามาตรงนี้
แล้วก็ลงมาเนี่ย
เฮ้ย
ช้าๆไม่ต้องรีบกัปตันหันหน้ามาสิ กัปตันค่อยๆลงมาเลยคิวจะได้ลง
แล้วกูมันลงไม่ได้
กอดก่อนกอดก่อนดิกอดเสาก่อนขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเอาขามาแล้วลงไปกอดแล้วลงไปกอด
ใครไม่เล่นเปล่า
ไม่มีเล่นหมด
โอเคเขาบอกเล่นหมดนะ
ลูกฉันเล่นหมดฉันถามแล้วเมื่อกี้เนี่ย ถอยหลังมาเรื่อยๆ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น เหยียบเชือกมาเรื่อยๆเหยียบเชือกตลอด
สองคนไม่ยืนรอ
กอดเสาวันนั้นแหละกอดที่หนูกอดเอากอดเลยโน้มตัวลงไปแล้วเอามาเอาตัวไปดิลูก มาแล้วได้แล้วได้แล้ว เหยียบตรงฝั่งนี้ไปด้วยเหยียบฝั่งนี้เหยียบฝั่งนี้เลยเหยียบฝั่ง
ขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันแล้วว่ามือขวาไว้คารบกัน มือขวาไว้คารบกันยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือเข้าจับมือหมายถึงนิดหมุนจะหมุนคนนิดอืดถือยิ้มยิ้มด้วยจับมือยิ้มยิ้มด้วย
ผมรู้เล่นเริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วตอนนี้ครับส่งด้วยความบรรจง
ออกมาแล้วออกมาจริงๆเลย ลูกเสือชายลูกเสือชายกับลูกเสือหญิงออกมาแล้วที่ลูกเสือหญิง จี้ลูกหัวใจนำลูก
ลูกเสือนะลูกเสือหญิงจี้จี้ลูกเสือหญิงทำร่วงแล้วเอาขึ้นมาใหม่เอาขึ้นมาใหม่เสียบเสียบเสียบไปเสียบไปเอาต่อต่อต่อเอาหันหันเอามีสมาธิมีสมาธิเสียบเสียบอย่าให้ปากจุกกันนะให้ปากจุกกันหันไปเปิดตกแล้วเก็บ
ใช่จี้จี้จี้ ลูกเสือหนีหนี เอา ก็ได้ลูกเสือหนี ลูกชายหนี เสือชายหนีเสือหญิงจี้เสือชายหนีเสือหญิงจี้ เสือชายหนีเสือหญิงจี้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 เสือชายหนีหนี Y L C โอเคโอเค ยิงฉุบใครชนะ ใครชนะยกมือขึ้นสะกิดคนแพ้สะกิดคนแพ้บอกว่าเดี๋ยวเราขออีกรอบนึง กราบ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  อ๋อ มิด ถือ ยิ้มด้วยเวลาจับมือแล้วว่า ก็พวกเราคือลูกเสือด้วยกันก็พวกเราคือลูกเสือด้วยกันนะ
ลูกเสือม.5พร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วครับ เอามือลง
ห้ามปล่อยมือ ขาเหยียดตรง ยกขาขึ้น โอเคอ่ะ เอาเรียกมือลงได้ครับ ตอนนี้เห็นเชือกสีขาวนี่ไหม ผม
กับผม
กับผม
ดัง กับผม
ลูกเสือชื่อ
ลูกเสือชื่อ
อะไรชื่อเราอะ
ชื่อจริงเด็กชายอภิวัฒน์เปรมศรี
พร้อมจะโดดแล้วครับ
พร้อมจะโดดแล้วครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มือลง ยืนตรง อย่าก้มอย่าก้มยืนตรงหันหน้าไปทางนู้น สองมือจับเชือก ตูดนั่งยกขาขึ้น ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นห้ามปล่อยมือนะ ห้ามปล่อยมือนะห้ามปล่อยนะ ยกขาขึ้น
ขาไว้ดีมากชูขาไว้ค่ะชูขาลูก ยกขาเอง
เอา ไปอยู่ตรงบ่อนะอย่าอยู่ตรงบ่อนะไป
ตรงบ่อสีขาวๆไป
โอ้ยเขาไม่ได้ยินเลย จูน ไป ตรงห้ามจับอะไร ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นอีก
ไปแล้วธันวา
แล้วจะถึงไหมเนี่ย
ไปบี จับให้แน่นนะบีมสไลด์เท้าไปเก่งมากบีมสุดยอดเลย
เอาโดดลงไป โดดลงไป